สวัสดีค่ะทุกคน ชมสวนในบ้านวันนี้ พบกับไม้ประดับที่ดูยังไงยังไงก็เหมือนไม้ดอกเลยค่ะ ตามไปดูกันเลย ไม้ประดับชนิดนี้ก็คือต้นฤาษีผสมค่ะ ต้นฤาษีผสมมีเอกลักษณ์ก็คือจะมีใบที่สวยงามสีสันหลากหลายนะคะ จนได้รับยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้ค่ะ ฤาษีผสมเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลักษณะใบจะเป็นรูปหัวใจทรงไข่ ขอบใบมีรอยหยัก และจะมีหลายหลากสีค่ะ ฤาษีผสมจะชอบแสงแดดจัดค่ะ ถ้าเราปลูกในที่แดดจัด สีของใบจะสดและก็สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราควรรดน้ำไม่บ่อยนะคะ เพราะฤาษีผสมไม่ชอบความชุ่มชื้นมากจนเกินไปค่ะ ฤาษีผสมเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันในสวนภายในบ้านค่ะ และถือว่าเป็นไม้ประดับที่นำพาโชคลาภและความเป็นมงคลมาสู่ผู้ปลูกค่ะ วันนี้ลาไปพร้อมกับไม้ประดับที่มีสีสันสดสวยแบบนี้ค่ะ ราคาไม่แพงด้วย หามาปลูกกันนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ